หมอมิกกี้ครับ คุณหมอมิกกี้ทำอะไรครับ
หมอสิริสันเขารักษาฟันที่โรงพยาบาลอะไร
โรงพยาบาลเด็กครับ แต่ตอนนี้คุณหมอมิกกี้กำลังรักษาฟันให้ใครอยู่ครับ
รักษาฟันให้เป็ด
อ๋อ น้องเป็ดไปทำอะไรมาครับ
ทำฟัน
น้องเป็ดทำไมถึงฟันผุมาครับ
ฟันผุเมื่อกี้ถอนฟันเอาเศษเอาไฟฉายถอนฟันเอาเศษอาหารออก แล้วก็บ้วนน้ำเอาเศษอาหารทิ้ง
ตอนนี้น้องเป็ดเป็นยังไงบ้างครับ ฟันน้องเป็ดหายผุหรือยังครับ
หายผุแล้ว
หายผุแล้ว ต่อไปทำยังไงต่อครับ ขั้นตอนต่อไป
บ้วนปาก
บ้วนปากนะครับบ้วนปากแล้วน้องเป็ดจะบ้วนปาก โอ้บ้วนกี่ครั้งครับ
บ้วน10
10 ครั้ง
1 2 3 10 4 5
คุณหมอครับ ตอนนี้น้องเป็ดทำยังไงครับ เคลือบอะไรอยู่ครับ
เคลือบฟลูออไรด์ฟันจะได้ไม่ผุ
แล้วเคลือบฟลูออไรด์รสอะไรครับ
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่สี
เคลือบเสร็จแล้วเคลือบเสร็จแล้วต้องทำยังไงครับ ขั้นตอนต่อไปต้องห้ามทำอะไรครับ
ห้ามบ้วนปาก
ห้ามบ้วนปาก กี่นาทีครับ
30 นาที
อ๋อ 30 นาทีนะ น้องเป็ดจะกลับบ้านได้หรือยังครับ
กลับบ้านได้แล้ว
กลับบ้านได้แล้ว ตัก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 ขอบคุณครับคุณหมอหรือยัง
ขอบคุณครับคุณหมอห้ามบ้วนต้องกลืน
ดีครับ วันนี้น้องต้นกล้าจะมาทำอะไรครับ
ทำฟัน
ทำฟัน คุณหมอมิกกี้ขั้นตอนที่1คุณหมอมิกกี้ทำยังไงครับ
หมอสิริสัน
ต้องทำยังไงครับ
หมอสิริสันเขารักษาฟันได้
พอน้องต้นกล้ามาถึงที่เตียงทำฟันแล้วน้องต้นกล้าทำยังไงบ้างครับ ล็อกตัวก่อนเหรอลูก
ล็อกตัว
ล็อกตัว ล็อกตัวเพื่อป้องกันอะไรอะครับลูก
เคลือบฟลูออไรด์ฟันจะได้ไม่ผุ
อ๋อ เคลือบฟลูออไรด์ เคลือบฟลูออไรด์